สวัสดีครับพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ EP นี้นะครับเราก็จะพามาชมนะครับ สมเด็จแหวกม้านวัดหัวเด่นปี39นะครับ วัดหัวเด่นปี39เป็นย้อนยุคปีแรกนะครับแล้วก็สร้างไม่บ่อยนะครับวัดหัวเด่นมีไม่กี่ครั้งที่สร้างตั้งแต่ปี39มานะครับ พระรุ่นนี้นะครับก็ ประวัตินะครับก็คือจัดสร้างมาเพื่อนะครับ จัดสร้างมาเพื่อ ทำมณฑปนะครับ สร้างมณฑปหลวงพ่อกวยนะครับที่วัดหัวเด่นนะครับ วัดหัวเด่นนี้หลวงพ่อกวยได้ไปสร้าง พระศิวลีนะครับ ไว้ที่วัดหัวเด่นนะครับเพื่อนๆว่างก็ ไปสักการะนะครับ ประวัติอันนี้นะครับอาจารย์สมานกับอาจารย์เท่าสุพรรณเป็นคนริเริ่มจัดสร้างนะครับ ก็จะมีอาจารย์ หลวงปู่เย็นนะครับแล้วก็หลวงพ่ออะไรอีก ผมยังไม่แน่ใจจำไม่ได้เลยนะครับอ่านเมื่อวาน ก็จะเป็นพิธีที่ตามที่ผมค้นดูนะครับ บางท่านก็บอกว่าพิธีเดียวกับวัดโคสิตารามนะครับ บางท่านก็บอกว่าไม่ได้เข้าพิธีวัดโคสิตารามนะครับ ก็ลอง ค้นหาประวัติกันดูนะครับ แต่ก็ ใช้มวลสารของหลวงพ่อที่แตกหักมารวมในรุ่นนี้เยอะมากนะครับแล้วก็เม็ดมะกำตาหนู เส้นเกษาหลวงปู่ขาวหลวง อาจารย์มั่นอาจารย์ฟั่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นพระที่น่าใช้นะครับน่าเก็บสะสม นะครับอันนี้น่าจะก่อนอาจารย์วิชัยนะครับ แต่ข้อมูลถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขอโทษด้วยนะครับอันนี้ ยังไม่แพงนะครับแต่หาไม่ค่อยได้นะครับหาไม่ค่อยได้อันนี้ แหวกม่านแหวกอุปสรรค ถึงจะทันไม่ทันก็ลองเก็บไว้ใช้ดูนะครับ บารมีหลวงพ่อกวยท่าน สูงนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับก็ชอบถูกใจนะครับติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับออกความคิดเห็นได้ครับสวัสดีครับ